เด้อครับ เด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟได้นี่ <coughs> เพิ่นก็สิไปส่งของติบัดเพิ่นมายืนรอบริการบ่รึจั่งใด <coughs> เพิ่นย่างมาว่างหั้นนี่ ย่างน็อกแน็กน็อกแน็กมาว่างหั้น เด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟโรงแรม the twin tower อยู่ถนน ถนนหยังเกาะพี่ ถนน ถนนพระรามหก เด็กเสิร์ฟน้อย <coughs> ซุปเปอร์ลอย อยู่ <coughs> อืม <coughs> เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้ใช้คนเสิร์ฟแล้วเพิ่นใช้ ใช้เครื่องนะเพิ่นดุกดิกดุกดิกล่ะ อย่างนี้ล่ะ <coughs> เพิ่นใช้เด็กเสิร์ฟไอ้อัตโนมัติบ่ เขาเอิ้นหยังเกาะเทคโนโลยี <coughs> ย่างบริการเด้เพิ่นย่างบริการ
บ้ามาหาเซลฟี่พ่อใหญ่
ข้อยปลื้มเจ้าแรงเดะเดี๋ยวนี้ <coughs> เบิ่งสิย่างไปถาม ตกลงยังไง ไปไหนครับ ไปไหนครับ บริการใช่ไหมครับ the twin tower ข้อยก็เว้าบ้าเว้าโมงไปซั้นล่ะ <coughs> เอ่อ อ่าอ่าอ่าเอาเอา
โอเคโอเค ใช่ครับผม กูมันโหล
นั่นน่ะสูบยาได้อยู่ไสพุ่นน่ะ ก็เลยว่าเอาเอา <coughs> ฮัลโหล อ้อเบิ่งเพิ่นย่างเบิ่งเพิ่นย่าง ย่างไปไสน้อนี่อ้าวย่างไปไสน้อ <coughs> ได้ไหมพี่ <coughs> ลูกค้าเขาถามตะกี้ว่าดูดบุหรี่ได้ตรงไหนผมก็เลย <laughs> บอกไปดูดข้างนอกดูดูดได้อยู่เนอกบุหรี่เนาะ
สูบได้สูบข้างนอก
อ๋อโอโอเคครับ <coughs> อืม <coughs> มึงย้ายข้อยสัมภาษณ์เจ้าแหน่ ลูกค้าว่าหั้นเขาถามว่า เขาเอาโทรศัพท์มาให้ข้อยเบิ่งเนาะเป็นภาษาไทยเขาว่า ฉันสามารถสูบบุหรี่ได้ที่ไหนข้อยเลยชี้ไปเอาเอาข้อยว่า ถ้าแม่นเราว่าสูบตรงโน้นน่ะเราว่าจั่งใด
Over there area smoking.
Over there over แปลว่าหยัง
ที่นู่นไง
หน้าเจ้าก็
ที่นู่นไง
อ๋อ Over there area smoking
Over there over there เออบริเวณนั้นที่นู่น
โอ้ยเจ้าเก่งอีหลีเว้ยมันบ่แม่นมสามดอกนี่อย่างขี้ร้ายก็ปริญญาแล้วนี่
เฮ้ยก็จะไม่ไปปริญญามาใส่ก็ตายหมด
<laughs> เก่งเก่ง Over there over นี่แปลว่ามากแม่นบ่
ไม่ใช่ ที่นู่น over there over there มันคนละอย่าง
There
over there มันติดกัน over มากกว่า ที่นู่น
ถ้า over there นี่คือที่โน่นแต่ว่าถ้า
เออ
over นี่คือมากกว่าแม่นบ่
อ่า
อืม
overtime ของผู้เจ้าถ้าผู้เจ้าได้โอทีเขาสิเขียนว่า overtime
แปลว่ามากกว่าเวลา
ไม่ใช่เกินเวลา
ทำงาน เจ้าชื่อหยังก่อน
ตา
ตาข้อยเอาลง
เออ
YouTube ได้นี่
บ่ต้องมาลง
ช่องข้อยข้อยสิไป <coughs> ข้อยเอาลง YouTube ได้ช่องข้อยได้เจ้าติดตามข้อยแหน่
เอาบ่เบิ่งโซเชียลหรอกนะข้อยเอาโซเชียล
โอ้ยข้อยปลื้มเจ้าแรงเดะเดี๋ยวนี้ เออ เจ๊ตาเนาะเพิ่นขายทัวร์อยู่โรงแรม ขายทัวร์อยู่โรงแรมอ่า The twin tower คนขอนแก่นสีชมพูเนาะยายเนาะ สีชมพูเนาะบ้านเจ้าเนาะ
ม่วนตัวเขาก็สิไปอยู่สีกู
โอ้กระนวนข้อยถามไผมาเนาะสีชมพูอำเภอกระนวนมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะฮะ ยี่สิบแปดธันวาหกหกเป็นพฤหัสสุดท้ายของปีแล้ว มันมีเฒ่าหนึ่งเฒ่าพ่อใหญ่หนึ่งคนอยู่บ้าน คนอยู่อุบลน่ะ สมัยสมัยเราอยู่กับฝรั่งเราอยู่ในเอ่อตอนนั้นสงครามโลก เขาสิอเมริกันเขาสิมาตั้งฐานทัพอยู่อุบลเราเว้าได้เบิดเด้เฒ่านี่อู้เก่งแรงอืมอันเมื่อคืนนี่
นั่นแหละ
darling เจ้าแม่นบ่เขาเอิ้น darling บ่
No, my husband.
อ๋อสามี
สามีเรียกว่า husband.
husband สามี
Darling แปลว่าที่รัก
ใช้แทนกันได้บ่
มันคนละอย่าง เวลาเขาเอ่ยเขาจะใส่ darling แทนกัน
อ๋อแบบแบบเขาเอิ้นกันคุยกันจั่งซี้เนาะ
เขาจะเอิ้น darling แต่ว่าคันในหน้าไม่ดีก็ต้องเอิ้น
อืม
husband ผัวจ้า
อ๋อถ้าเมียเดะบัด
เมียกับอ่า Mary
Mary
darling ก็ได้
แบรึแม่ แบ
Marry แต่งงานแล้ว Marry ตัว M
โอ้ Mary
ไว้
โอ้
ไว้ก็ได้ได้ W I F E ไว้ My wife เมียฉัน
โอ้ย ออนซอนเจ้าเด้ยายเอ้ย <coughs> เก่งอีหลี ยอมรับ ส่ำแบบหลวงพ่อสมภพเจ้าเคยรู้จักหลวงพ่อสมภพบ่จบ ป.สี่ อังกฤษก็ได้
นั่นแหละ
ภาษาแขกก็ได้
อืม ผู้คนน่ะนี่นะผู้คนเก่งเนาะ
อืม
ผู้คนไฟเนาะ
<coughs> โอเคครับผม รอลูกค้า ลูกค้าบ่ค่อยสบายสิไปไอคอนสยาม